ครับ น่าจะเป็นข่าวใหญ่เลยครับผมว่า หลายๆคนเนี่ยคงตกใจจะโดน lay off นะครับ คือรอบนี้เนี่ยนายพลนะฮะนายพลโดน lay off ทรัมป์เนี่ยเขาเรียกนายพลมาทั้งโลกเลยครับ มาเนาะก็บอกว่าถ้าคุณอ้วนเนี่ยรอบนี้คุณออกเลยนะ เพราะว่าเขาต้องการจะปรับกองทัพให้ทหารเนี่ยดูแข็งแรงขึ้น นะฮะแต่ถามว่าแน่นอนครับบางทีเนี่ยการลดน้ำหนักเนี่ยมันยากนะครับ โดยเฉพาะส่วนผมว่าหน้าอกเนี่ยคือบางคนอะผอมแค่ไหนก็ตามนะมันมีต่อมอยู่เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมจะบอกว่ามันต้องเขาเรียกว่า gladiator chest อะครับมันต้องเอาต่อมออกแล้วก็ดูดออก ส่วน เทคนิคการทำเนี่ยก็คือมีตั้งแต่ใช้ดูดมือก็คือมันไม่กระชับนะฮะแต่ถ้ามาที่ดรอเล็กเนี่ยเราจะมีการเอาต่อมออกด้วยแล้วก็ใช้เครื่องให้มันกระชับก็คือมีตั้งแต่ BodyTite jplasma VASER ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ